ในนามของ อำเภอวังน้ำเย็นนะครับ ต้องขอ ต้อนรับทุกๆท่าน ด้วยความ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
มาจากจังหวัดสงขลาครับ
มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มาจากกรุงเทพ
การเกษตรไม่รู้ครับศูนย์ ผม ชอบตัดต้นไม้อย่างเดียว <laughs> ไม่ชอบปลูก
มาจากอุดรครับ ผมเป็นแฟน กันตัวยงแหละครับ <laughs> ของคนรักป่า ก็พยายามอยากจะมา ก็เลยตัดสินใจมาครับ
ลูกมาจากเพจคนรักป่าครับ
มาจากอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เป็นคนสระแก้ว
มาจากนนทบุรีค่ะ
มากับคุณแม่ครับ
รู้ข่าวจากในโซเชียลฮะ search ดูก็ ก็เห็นก็ชวนกันมา
สิ่งที่คาดหวังนะครับ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้เหมือนกับเรามาเก็บจิ๊กซอว์ มาหาความรู้ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยพอดีมีที่ดินของแม่อยู่ประมาณสิบไร่ ก็อยากจะลงไปพัฒนามันขึ้นมา
ประสบการณ์ด้านเกษตรก็เคยเรียนมาเป็นวิชาเลือกมาค่ะ ที่คาดหวังก็คือเราสามารถอยากออกไปใช้ ชีวิตแบบพึ่งตัวเองได้ แล้วก็มีอิสระอย่างแท้จริง
มาจากชลบุรีค่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
คนสระแก้วอำเภอตาพระยา
มาจากจังหวัดสระบุรีค่ะ ประสบการณ์ทางด้านเกษตรก็ น่าจะเรียกว่าไม่มีเลยนะคะ เพียงแต่ว่า ชอบชอบต้นไม้แล้วก็ปกติก็ปลูกต้นไม้ในบ้านอยู่ เคยได้ยินแต่คำว่าโคกหนองนา ก็คิดว่าจะทำแบบนั้นค่ะ ก็ไปปรึกษาคนที่เขา เขามีความรู้ทางนี้บอกว่าบอกกับเขาว่าอยากจะทำแล้วก็ให้เขาหาคนมาเขาต้องขุดใช่ไหมคะขุดทำโคกหนองนาพอคนที่เขาทำนา พอรู้ข่าวว่าเขา เกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็ให้เขาไปขุดเลยเขาก็ขุดทำแบบโคกหนองนานะคะแต่พอเขาทำแล้วเราก็งงเหมือนกันว่า เราจะทำไงต่อดีเพราะเราไม่มีความรู้เลยใช่ไหมคะนอนก่ายหน้าผากอยู่วันสองวันก็เลยไปเจอ คลิปอันนี้แหละค่ะชมรม ปลูกป่าบอกว่ารับจ้างปลูกต้นไม้อยากจะชวนเชิญคนที่ยังไม่ได้ปลูกนะคะมาปลูกอย่างเรา
อยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานาอยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานา
ก็เลยรีบโทรศัพท์มาค่ะแล้วก็ได้เรื่องค่ะเสร็จแล้วก็คาดว่าจะไปปลูกป่านะคะ
มาจากระยองอำเภอแกลงครับ รู้ข่าวจากน้องสาวครับน้องสาวเคยมาอบรมที่นี่ครับ
มาจากกรุงเทพนะคะช่องทางที่รู้คือได้ดู YouTube ของอาจารย์เปียก ดรเกริกนะคะ แล้วก็รู้สึกสนใจในการทำการเกษตรแบบพึ่งพาตัวเอง การเกษตรแบบยั่งยืนก็เลย ชวนกันกับแฟนมาเพื่อเรียนรู้ค่ะ เพื่อทำจริง ขอบคุณค่ะ
มาจากจังหวัดสมุทรปราการครับ
มาจากระยองค่ะ
มาจากจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของครับผม
มาจากกทมนะครับ
มาอบรมที่นี่แล้วจะทำอะไร คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรฮะ ต้องมาอบรมดูก่อน <laughs> ยังไม่มีเป้าหมาย คือหาความรู้ก่อนครับ ประสบการณ์ไม่มีครับ
ประสบการณ์ทางด้านการเกษตรนี่ไม่มีเลยครับ
ประสบการณ์ก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าหามา รู้มาจากไหนก็คือทางเพจ Facebook ก็คือมาเพื่อเอาประสบการณ์ ถ้าเอาไปใช้กับที่สวนที่บ้านได้ก็จะดีครับ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรหนู คือทางโรงเรียนก็มีการทำการเกษตรอยู่แล้วค่ะ ก็เลยได้ รับประสบการณ์จากทางโรงเรียนค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากมาหาความรู้ที่แท้จริงค่ะ หลังจากการอบรมก็คือจะไปพัฒนาต่อที่ทำอยู่ค่ะ
มาจากพระนครศรีอยุธยาครับ ครั้งที่แล้วลุงมาก็เลย เขาแนะนำมาเหมือนกันครับ อยู่ที่โรงเรียนก็ทำเกี่ยวกับเกษตรครับ ก็มีทั้งผสมดินทำจุลินทรีย์ผสมปุ๋ยอะไรอย่างนี้ครับ สิ่งที่คาดหวังคือตอนนี้ผมบอกที่ผมคาดหวังไว้ก็คือจะ เก็บความรู้ที่นี่ทุกอย่างครับ แล้วก็ ไป พัฒนาต่อที่โรงเรียนครับ
หลังจาก กลับไปจากอบรมแล้วก็คงต้องกลับไปวางแผนอีกทีว่าสิ่งที่เรารู้มาเราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างค่ะ
คาดหวังว่า จะนำความรู้นี้ไป เปลี่ยนผืนนาให้เป็นผืนป่าค่ะ
คุณพ่อเขาแนะนำมาค่ะ แล้วก็ได้ดูทาง YouTube ด้วยก็เลยสนใจที่จะมาค่ะ ประสบการณ์ทางด้านเกษตรก็คือไม่มีเลยค่ะแทบเท่ากับศูนย์เลยค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากทำสิ่งที่มีอยู่อะค่ะ ก็คือต่อยอดให้มันมีค่าเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ เอ่อจะนำไปใช้หลังจากการอบรมก็คือต้องอบรมก่อนค่ะ เพราะหนูยังไม่รู้ ขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์เกษตร ก็เคยทำตั้งแต่เด็ก แต่ห่างเหินนานก็เลยอยากอบรม เพื่อจะทำ พื้นนาเป็น สวนป่าด้วย
สิ่งที่คาดหวังผม ก็อยากได้ความรู้เพิ่มครับ จะกลับไปทำที่ ที่ของผมครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
ก็มาจากวังสมบูรณ์ที่สระแก้วนี่นะครับ ช่องทางที่รู้มาก็คือมาจาก Facebook นะครับ ก็ติดตามอยู่นะครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรนะก็มีเล็กน้อยครับ ช่วยทางที่บ้านทำสวนอยู่นะครับ จากอบรมเสร็จนี้ครับก็อยากจะเอาไปปลูกป่าเพื่อเป็นบำนาญสำหรับหลังเกษียณนะครับ
รู้มาจาก Facebook และโทรมาถามที่คนรักป่าได้เบอร์โทรมาครับ ประสบการณ์การเกษตรก็มีนิดหน่อย สิ่งที่คาดหวังก็คือความรู้ที่แท้จริงครับ แล้วนำกลับไปปฏิบัติและพัฒนาที่บ้านครับ
ประสบการณ์ทางด้านการเกษตรก็จริงๆปลูกป่ามาแล้วนะครับ ประมาณห้าไร่นะครับ ก็ประมาณพันกว่าต้นนะครับ เมื่อปีตอนโควิดตอนแรกนะครับ พอดีผมปลูกในสวนยางพารานะครับ อยู่ระหว่างร่องยางพารานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่คาดหวังก็คือ ยางพาราก็ยังมีอยู่นะฮะ ผมต้องการเอายางพาราเพื่อเผาถ่าน นะครับ ผมจะไม่ขายไม้นะครับ ผมจะเอามาเผาถ่านนะครับ เพื่อนำส้มฟันไม้นะครับ
มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็เน้นอ่านไม่ได้ลงมือทำนะครับ ก็สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากจะได้ ความรู้ที่แท้จริง ในการทำการเกษตรนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะกลับไปทำหลังจากอบรมเสร็จแล้วก็คือ คิดว่าอยากจะไปพิสูจน์ว่าการอบรมมันมีประโยชน์ดียังไง แล้วก็ทำลงมือทำให้ได้จริง แล้วก็จะเอาความรู้เนี้ยไปกระจายบอกคนอื่นๆต่อไปครับผม
ประสบการณ์ในการเกษตรก็คือปลูกผักเล่นอยู่ที่บ้าน แล้วก็ความคาดหวังคือพี่สาวแนะนำว่าการมาผสมดินและการ ดูแลแล้วก็การที่จะเราปลูกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยให้ได้ดีเนี่ยควรทำยังไงก็เลยส่งให้มาเรียนค่ะ
มาจากสงขลาพี่สาวสมัครมาให้ฮะแล้วก็ ก็ที่คาดหวังก็คือเอ่อเรื่องเกษตรผมผมไม่มีความรู้ด้านนี้นะแล้วก็ ก็พี่พอดีพี่สาวชวนทำเกษตรทำปลูก ปลูกไร่พวกเนี้ยก็เลยคาดหวังว่า มาสัมผัสดูว่าจริงๆตัวตนผมผมจะชอบเกษตรหรือเปล่าเนี่ย ครับ
มาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้รับ ทราบเรื่องการอบรมจากพี่คนหนึ่งที่เคยมาอบรมที่นี่รุ่น สิบห้า นะครับ เขาบอกว่ามาแล้วก็จะได้ ทำจริง ก็เลยลองมาดูนะครับ สิ่งที่คาดหวังคือวางแผนหลังเกษียณนะครับ แล้วก็ จะกลับไปทำพัฒนาสวนของคุณแม่ที่สุพรรณ นะครับ
มาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ ทราบข่าวจาก Facebook ครับ เคยสั่งซื้อน้ำส้มควันไม้ที่นี่ ก็เลยติดกดติดตาม ประสบการณ์เรื่องเกษตรก็มีสมัยเด็กๆครับคือครอบครัวทำเกษตรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะห่างหายมานาน ก็หลังเกษียณก็คิดเหมือนกันว่า อยากจะกลับไปดูแล ที่บ้านครับผม
มาจากสุพรรณบุรี การเกษตรที่บ้านปลูกพริกไทยอยู่ครับ ตอนนี้กับต้นโกโก้ครับ
ทราบข่าวก็ติดตามก็ดู YouTube ของอาจารย์อยู่นะครับ แล้วก็แฟนว่าถามว่าสนใจไหมก็เลยสนใจก็เลยสมัครอบรมมานะครับ สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ความรู้ที่เรามีอยู่มันก็ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่ามัน หลากหลายมากนะครับทางด้านการเกษตร
เคยทำนาปลูกดาวเรือง จะไปต่อยอดอาชีพที่ทำอยู่ค่ะ แล้วก็กลับไปจะ เอาความรู้เกี่ยวกับการปรุงดินเพื่อไปปลูกสลัดให้สวยงามขึ้นกว่าเดิมค่ะ
มาจากจังหวัดสุโขทัย ประสบการณ์ทางการเกษตรก็เคยช่วยพ่อแม่ตอนเด็กๆ แต่ว่าทำเองยังไม่เคย สิ่งที่คาดหวังไว้ว่าจะกลับไปทำคือที่จังหวัดสุโขทัยที่ที่บ้านอะ ป่าไม้มันเยอะเห็นใบไม้ เยอะทุกปีไฟไหม้ทุกปี ก็เลยอยากอยากลองทำดู
ประสบการณ์ทางด้านการเกษตรก็ไม่มีครับ มีส่วนของคุณตา สิ่งที่คาดหวังก็คือจะนำความรู้นี้กลับไปใช้ที่สวนได้ครับ
มาจากกรุงเทพครับ ช่องทางอบรมก็ทราบมาจาก YouTube ของคนรักป่านะครับเหมือนกันกับแฟนนะครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรเป็นศูนย์นะครับ สิ่งที่คาดหวังคืออยากจะทราบวิธีการจัดการพื้นที่ แล้วก็วิธีการวางแผนรวมถึงพัฒนาพื้นที่ให้สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แล้วก็คาดว่าที่จะกลับไปทำก็คือจะไปซื้อที่ดินแล้วก็จะทำตามที่เรียนรู้ที่นี่ครับ
อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เพราะว่าไม่มีความรู้ทางด้านการเกษตรเลยนะคะ แล้วก็แผนจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปพัฒนาต่อยอดที่ดินของตัวเองที่มีอยู่อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์ด้านทางการเกษตรเป็นศูนย์ครับ สิ่งที่คาดหวังเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตครับ ขอบคุณครับ
ประสบการณ์การเกษตรไม่มีค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็ประสบการณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้มาจากกรุงเทพครับ ไม่เคยทำเกษตรมาก่อน หวังว่าครั้งนี้จะเข้าใจดินมากขึ้นครับ
ก็ขอเจริญพรทุกๆท่านขอเดียวกัน แล้วก็ขออนุญาตก็คือไม่ได้นุ่งห่มเป็นปริมณฑลเพราะว่าอาศัยว่าจะได้คล่องตัว เพราะว่าไม่ได้อยู่ในวัดอาตมาพระทักษกรอนามโยชื่อเล่นก็ วันสุวรรณกัน มาไอปกติเนี่ยเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วปลูกจะปลูกต้นไม้อยู่รอบๆกุฏิแต่ว่าปลูกซื้อดินมาปลูกเนี่ยดินมันจะแข็งมากแข็ง แล้วก็เวลาสับแต่ละทีเนี่ยกระถางเราแตกแตก กว่าดิน อ่าไอ้ดินนี่ยังไม่แตกเลย ก็ประสบการณ์การทำเกษตรเนี่ยก็ ก็มีอีกที่หนึ่งก็คือเป็นคนที่จังหวัดอุบลก็จะปรับที่นาทำเป็นคันนา คันใหญ่ๆแล้วก็ปลูกต้นไม้ผสมผสานปลูกมาได้ สองสาม ปีแล้วแต่ว่าต้นไม้ก็ สูงไปประมาณสองเมตรสามเมตรแล้วแต่ว่า อยากสิ่งที่คาดหวังที่มาเรียนนี่ก็คืออยากจะทำปุ๋ยใช้เองแล้วแล้วก็ทำไอ้น้ำยาน้ำหมักชีวภาพต่างๆเพื่อจะไปใช้ใน กิจกรรมของตัวเอง ขอเจริญพร
อาชีพก็คือชาวไร่มาตั้งแต่เกิดแหละ <laughs> ทั้งชาวไร่และชาวนาเกษตรกรเต็มตัวเลยค่ะ ช่องทางที่รู้ก็คือน้องสาวพามาซื้อกล้าไม้ที่อาจารย์เปียกเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ แล้วก็ที่มาอบรมเนี่ยก็ไม่ได้คิดอยากจะมานะบอกตรงเลยไอ้ลูก <laughs> ไอ้ลูกยกที่ให้ลูกชายมัน มันบอกว่าแม่แม่ปลูกป่าไว้ให้หนูนะเวลาแม่ตายแล้วหนูจะได้ทำไม่ต้องมาทำอะไรเลยมันบอกอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือตอนนี้ก็คืออยากจะมาศึกษาให้เขาอะนะก็อยากแต่จริงๆก็อยากอยากรู้หลายๆเรื่องอะ จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้นะเป็นอีกเรื่องนึงเพราะเราก็เกินที่จะ ทำแล้วมั้งยุคขนาดเนี้ยหกสิบสองแล้ว <laughs> ก็ทำได้เป็นบางอย่างไงเอาเป็นอย่างๆไปก็คงจะไม่ได้ทุกอย่างของอาจารย์หรอกนะ ก็ได้ต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้เขาแหละ <laughs> อ่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมชื่ออารยันต์ ท่าใหญ่ เป็นนายอำเภอวังน้ำเย็น แสดงว่าอยู่ที่สระแก้วนี่แหละ ในนามของ อำเภอวังน้ำเย็นนะครับต้องขอ ต้อนรับทุกๆท่าน ด้วยความ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอเรียนทุกท่านในเบื้องต้นว่า ท่านมาที่นี่ การที่ท่านจะ มาเรียนรู้ในเรื่องการอนุรักษ์ดิน อนุรักษ์น้ำหรือในเรื่องการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมเนี่ย ถือว่า มาได้ถูกที่แล้วก่อนหน้านี้ผมเข้ามาร่วมกิจกรรมที่นี่สักสองสามครั้ง
ก็ต้องขอชื่นชม นะครับภูมิปัญญาแล้วก็วิธีคิดของคนรุ่นใหม่นะครับที่มาต่อเติมพัฒนา ธุรกิจภาคเกษตรกรรมนะครับทำให้มีมูลค่าเพิ่มถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วคิดว่าในระดับพื้นที่เนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนมาศึกษาแล้วเอาไปขยายผลผมว่ามันจะเกิดประโยชน์นะครับต่อพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการปลูกป่านะครับการเพิ่มมูลค่าจากการปลูกป่าซึ่งถือว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งครับ
ช่วงหลังเนื่องจากติดสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็เลยไม่ได้มาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ก่อนหน้านี้ตรงนี้ไม่มีนะฮะที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้กิจกรรมในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมน่าจะเป็นศูนย์เดียวของอำเภอวังน้ำเย็นแล้วก็เป็นศูนย์ต้นๆของ จังหวัดสระแก้วคนที่เป็นผู้ริเริ่มดำเนินการท่านคงรู้จักแล้วก็คือคุณณรงค์บุญศิลป์ซึ่งก็เป็นคนเกิดที่นี่แต่ไปเติบโตที่อื่นไปประกอบอาชีพอะไรต่างๆก่อนหน้านี้ข้างในไปทางนี้นะครับก็จะเป็นป่าเป็นดงทั้งนั้น นะครับแต่ตอนนี้รัฐบาลก็จัดระบบในการบริหารพื้นที่ พื้นที่ไหนเป็นที่อยู่อาศัยที่ทำการเกษตรก็ว่าไปตรงไหนจะอนุรักษ์ไว้ เป็นพื้นที่ที่จะให้มีให้สัตว์ป่าอยู่มีพันไม้ที่เจริญงอกงาม ก็อนุรักษ์ไว้เรามีพื้นที่ เขตป่ารอยต่อห้าจังหวัดที่เชื่อมอยู่กับเราเนี่ยเรียกว่าเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในพื้นที่ตรงนั้นก็จะมีอยู่ประมาณสักรวมทั้งห้าจังหวัดเนี่ยหกเจ็ดแสนไร่นะครับเพราะนั้น ในเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำการเกษตรอาชีพหลักก็จะเป็นเกษตรกรรมนี่แหละแล้วการประกอบอาชีพเกษตรกรรมผมว่าเหมือนกัน คือทำไปตามสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาโดยตลอดไม่ได้มีการพัฒนาให้มัน ให้มันมีวิวัฒนาการที่จะเอื้อต่อการทำให้เกิดการอนุรักษ์ดินและน้ำ ทำไปเท่าไหร่ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรกันจนสภาพสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นจุดที่ท่านมาในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพของการดำเนินการในเรื่องของการปรับปรุงสภาพดิน นะครับแล้วก็การทำให้ ใบไม้ซึ่งปกติเนี่ยทุกเราก็กวาดเผาทิ้งกันหมดแหละนะฮะที่ไหนก็ตาม แต่ที่นี่เขาก็จะปรับให้มันเป็นดินแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วได้ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าดินทั่วๆไปด้วยซ้ำไป และอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้เนี่ยที่เขาบอกว่านะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกกันแล้วกันแล้วที่นี่ผมผมชื่นชมแล้วก็ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ ใครก็ไม่มีคนไม่กี่คนหรอกที่จะสามารถดำเนินการพัฒนา หรือเขาเรียกอะไรต่อยอดน้ำส้มควันไม้ซึ่งลงทุนจากซื้อไม้ตันหนึ่งเจ็ดร้อยบาทมาเผามาทำเป็นน้ำส้มควันไม้แล้วขายได้สองหมื่นเนี่ย คงไม่มี ช่องทางในการขายที่นี่อาจจะไอการเผาก็เรื่องปกตินะครับผมว่าใครก็ทำได้ท่านก็เรียนรู้ได้แต่การเอาสิ่งเหล่านี้ไปขายในช่องทางต่างๆเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นหัวใจอย่างยิ่งแล้วที่นี่ทำได้ เมื่อก่อนนี้เรามีศูนย์อยู่ที่เขาฉกรรจ์ท่านดรเกลิกนะฮะ ท่านก็ทำเรื่องนี้แต่แต่ว่าไม่มีนวัตกรรมไม่มีการต่อยอดที่จะไปขายในระบบออนไลน์มันก็อยู่นิ่งก็คือเป็นแค่ศูนย์เรียนรู้แต่อันเนี้ย เป็นนอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้และเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ทำให้ทุกท่าน ได้รับความรู้อย่างจริงจังแล้วผมเชื่อว่า ถ้าใครเอาจริงสามารถจะนำสิ่งเหล่านี้ไปไปต่อยอดไปประกอบอาชีพได้แล้วสามารถจะเชื่อมโยงกับศูนย์นี้ ในการดำเนินการได้แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าทุกคนช่วยกัน นะครับประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็จะมีความร่มเย็นขึ้น สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งแวดล้อมก็จะลดลง นะครับไอ้เผาอ้อยกันเยอะๆเนี่ยจนเป็นอะไรนะฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ไมครอนเนี่ย ถ้ามาทำแบบที่ศูนย์นี้ทำชมรมคนรักป่าทำเนี่ย นะครับมันก็จะไม่เกิดเรื่องนี้แล้วแล้วจริงๆอำเภอเราเองเนี่ยเราก็รณรงค์ในเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ทุกท่านมานะครับก็ขอให้ท่านทุกท่านอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็รับความรู้จากทีมวิทยากร นะครับไปแล้วเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต ผมมีประสบการณ์ในเรื่องของการอบรมสัมมนา สมมุติว่ามาสักมาสักร้อยคน สำเร็จสักยี่สิบคนนี่ถือว่าบรรลุเป้าแล้วทุกคนที่มาท่านจะได้ความรู้ไปเพียงแต่ว่าเมื่อได้ความรู้ไปแล้ว ท่านจะสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปขับเคลื่อนต่อได้หรือไม่อันนั้นแล้วแต่ว่ามันจะระเบิดออกมาจากข้างในของท่านหรือไม่ ถ้าท่านมีความพร้อมตรงนั้นท่านไปต่อยอดได้เลยแล้วสิ่งที่ที่เขาจะสอนท่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยใครๆก็ทำได้ ทุกคนทำได้เพียงแต่ว่าจะเอาจริงเอาจังขนาดไหนนะครับเพราะนั้นก็ขอต้อนรับทุกท่านแล้วท่านอยู่ที่นี่ อย่างมีความสุข
รุ่นเรานี่ถือว่ามีพระมา ตอนอบรมสามขอรุ่นแรกเลยรุ่นที่หนึ่งเลยที่วนเกษตรเขาฉกรรจ์ก็มีพระมา รุ่นแรกที่นี่รุ่นแรกของที่นี่ก็มีพระมาถึงว่าพวกเราโชคดีนะ
คนรักป่า ป่ารักคน